ภาพของเดวิดเบ็คแฮมกลายเป็นไวรัลทั่วโลกเชื่อแล้วเวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆ แม้จะอายุ สี่สิบแปด ปีแล้ว แต่ต้องบอกเลยว่าซุปตาหนุ่มเดวิดเบ็คแฮมนั้นดูแลตัวเองดีมากๆหุ่นยังแซ่บ หน้าก็หล่อเหลาไม่เปลี่ยนไม่แปลกใจที่ศรีภรรยาคนสวย วิกตอเรียเบ็คแฮม จะทั้งรักทั้งหลงครองกันมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปี ล่าสุดภาพของเดวิดเบ็คแฮมกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ เกิดการเปรียบเทียบที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นิตยสารชื่อดังอย่าง โฟร์ โฟร์ ทู เคยทำนายไว้ว่าเดวิดเบ็คแฮมจะมีหน้าตาแบบในภาพทางด้านซ้ายในปี สองพันยี่สิบ แต่พอมาดูปัจจุบันของเธอแทบไม่มีส่วนใกล้เคียงกันเลยสักนิด